ครับทุกคนวันนี้พี่นาจืดกับเอมิจะมาชวนคุยเรื่องหุ้น Microsoft หรือ MSFT กันนะครับ
สวัสดีค่ะพี่หน้าจืด เอมี่เองค่ะ พอดีเอมี่สนใจหุ้น Microsoft มาก ๆ เลย เพราะเห็นว่าเป็นบริษัทใหญ่ และนักลงทุนระยะยาวหลายคนพูดถึง
ใช่เลยครับ Microsoft เป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลก ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1975 โดยบิล เกตส์และพอล อัลเลน ผ่านยุคเปลี่ยนผ่านของโลกเทคโนโลยีมาหลายสิบปี
แล้วอะไรทำให้ Microsoft ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้คะ
ต้องย้อนไปสมัยที่เขาปล่อย MS-DOS และ Windows ครับ กลายเป็นระบบปฏิบัติการมาตรฐานของ PC ทั้งโลกในยุค 80-90 รวมถึงโปรแกรม Office อย่าง Word Excel PowerPoint ที่ครองตลาดแทบไม่มีคู่แข่ง
แต่ Microsoft ก็เคยเจอปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอเข้ายุค 2000 บริษัทสะดุด เพราะพลาดตลาดมือถือ แถมยังเจอคดีผูกขาดจนราคาหุ้นทรงๆหลายปี แต่จุดเปลี่ยนคือปี 2014 ที่ซัตยานาเดล่ามาเป็น CEO ครับ
เขาเปลี่ยนบริษัทยังไงเหรอคะ
เขาโฟกัสธุรกิจใหม่คือ Cloud และ AI ครับ โดยดัน Azure และเปลี่ยนรูปแบบ Office เป็นระบบสมาชิก ช่วยให้รายได้สม่ำเสมอและโตขึ้นต่อเนื่อง
แล้วราคาหุ้น MSFT ใน 5-10 ปีหลังเป็นยังไงบ้างคะ
เติบโตแรงมากครับ จากประมาณ 40 ดอลลาร์ในปี 2014 ขึ้นไปแตะประมาณ 498 US ดอลลาร์ในกลางปี 2025 เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นกว่า 10 เท่าใน 10 ปี
แล้วมันมีช่วงที่หุ้นตกบ้างไหมคะ
มีครับ อย่างปี 2022 หุ้น Microsoft ร่วงประมาณ 28%เพราะนักลงทุนกลัวดอกเบี้ยขาขึ้น แต่ปีต่อมา AI กลับมาเป็นเทรนด์แรง หุ้นก็ฟื้นกลับมาทำจุดสูงสุดใหม่
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แล้วตอนนี้ราคาหุ้นแข็งแกร่งเพราะอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยคือ Azure ที่โตแรง และการเป็นผู้นำ AI โดยจับมือกับ OpenAI และใส่เทคโนโลยีลงในผลิตภัณฑ์อย่าง Copilot และ Bing
แล้วเรื่องการเข้าซื้อกิจการล่ะคะ
มีหลายดีลใหญ่ครับ เช่น LinkedIn GitHub Nuance และล่าสุดคือ Activision Blizzard ซึ่งจะเสริมทั้ง Cloud Developer และเกม Ecosystem
แปลว่า Microsoft แข่งกับทั้ง Google และ Apple เลยสิคะ
ใช่ครับ Google สู้กันด้าน Search Cloud Productivity ส่วน Apple แข่งกันเรื่องระบบปฏิบัติการ PC และอุปกรณ์ แต่ Microsoft ก็รักษาตำแหน่งได้ดี
ตอนนี้ใครมีมูลค่าบริษัทสูงสุดคะ
ล่าสุด Microsoft แซง Apple เป็นเบอร์หนึ่งของโลก มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 3.65 ล้านล้านดอลลาร์
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ แล้วโมเดลธุรกิจเขาแบ่งเป็นกี่กลุ่มคะ
3 กลุ่มใหญ่ครับ Productivity Office LinkedIn Intelligent Cloud Azure และ More Personal Computing Windows Xbox และ Surface กลุ่ม Cloud เป็นพระเอก รายได้เยอะสุดและโตเร็วสุด
แล้วฝั่งเกมอย่าง Xbox มีบทบาทมากไหมคะ
ถือว่ารองลงมาแต่เติบโตครับ โดยเฉพาะถ้าดีล Activision Blizzard ผ่าน จะทำให้ Microsoft ขึ้นเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเกมทันที
มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังไหมคะ
มีครับ เช่น การถูกสอบสวนผูกขาด การแข่งขัน AI ที่ดุเดือด และการอิ่มตัวของตลาด Office และ Windows ที่โตช้าลง
ฟังดูดีแต่ก็ยังมีความเสี่ยงแฝง แล้วบริษัททำยังไงให้มูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องคะ
นอกจากเติบโตแล้ว เขายังซื้อหุ้นคืน และจ่ายปันผลสม่ำเสมอ ทำให้ EPS เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นักลงทุนระยะยาวเลยได้ผลตอบแทนต่อเนื่อง
แล้วนักวิเคราะห์ว่ายังไงกับหุ้น MSFT คะ
โดยรวมให้ Buy ครับ เพราะมองว่า AI ยังโตต่อ Azure ยังไม่ถึงจุดอิ่มตัว แต่ก็มีบางคนเตือนว่าราคาหุ้นตอนนี้ สะท้อนความคาดหวังไปมากแล้ว
แล้วสำหรับนักลงทุนมือใหม่ควรทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องรีบซื้อหมดครับ ใช้แนวทาง DCA ทยอยซื้อสะสมและถือยาวจะดีกว่า แถมต้องกระจายความเสี่ยง ไม่ควรลงทั้งหมดในหุ้นตัวเดียว
เข้าใจเลยค่ะ หุ้นดีแค่ไหนก็มีความผันผวน ต้องบริหารพอร์ตให้ดี
ใช่ครับ Microsoft ถือเป็นหุ้นบลูชิพที่แข็งแกร่ง มีรายได้สม่ำเสมอ กำไรโต ใช้เงินลงทุนเก่ง และมีโอกาสเติบโตระยะยาวจาก AI Cloud และ Ecosystem ที่ครบเครื่อง
น่าสนใจมากค่ะ เอมี่เองก็ถือหุ้น Microsoft ไว้บ้างแล้ว ได้กำไรนิดหน่อย แต่ถือว่ายังใหม่
ถือว่าเริ่มต้นดีเลยครับ ถ้าเราติดตามข่าว ติดตามผลประกอบการ ก็จะเข้าใจหุ้นที่เราถือมากขึ้น และมั่นใจในการถือระยะยาว
แล้วก็อย่าลืมว่า คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา และความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับบริษัท Microsoft และการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น รวมถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อธุรกิจ เอมีว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลด้วยตนเองอย่างรอบคอบ และตัดสินใจตามวิจารณญาณของตนเองค่ะ
พี่น่าจืดว่าหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ